แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้ายี่สิบสี่ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อห้า สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก หารด้วยสาม วิธีทำตัวตั้ง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ตัวหาร สาม สาม คูณอะไรจะได้สาม สาม คูณหนึ่งเป็นสาม สามลบสามเหลือศูนย์ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลขสอง สาม คูณอะไรไม่เกินสองก็คือ สาม คูณศูนย์ได้ศูนย์ สองลบศูนย์เหลือ สองลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข เจ็ด สาม คูณอะไรจะได้ยี่สิบเจ็ด สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสี่เป็นสิบสอง สามคูณห้าเป็นสิบห้า สามคูณหกเป็นสิบแปด สามคูณเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด สามคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดลบยี่สิบเจ็ดเหลือ ศูนย์ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลขหก สามคูณอะไรจะได้หก สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก สามคูณสองเป็นหก หกลบหกเหลือ ศูนย์ได้หนึ่งพันเก้าสิบสองตอบ หนึ่งพันเก้าสิบสองตรวจคำตอบนำตัวหารคูณคำตอบเท่ากับตัวตั้งก็จะได้ว่า สามคูณหนึ่งพันเก้าสิบสองเท่ากับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ข้อหก สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ หารด้วยสี่ วิธีทำตัวตั้ง สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ตัวหาร สี่ สี่ คูณอะไรจะได้สี่ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่ลบสี่เหลือ ศูนย์ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลขหก สี่อะไรไม่เกินหก สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่แล้วนับต่อไปให้ถึงหกค่ะ สี่แล้ว ห้า หก เหลือเท่าไหร่คะ สองลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลขหก สี่คูณอะไร ไม่เกินยี่สิบหก สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เป็นสิบหก สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ ก็จะได้ว่าสี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่นับต่อไปให้ถึงยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เหลือเท่าไหร่คะ สอง ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆก็คือเลข สี่ สี่คูณอะไรจะได้ยี่สิบสี่ก็คือที่เราหารมาแล้วนะคะก็คือสี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลบยี่สิบสี่เหลือ ศูนย์ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ตรวจคำตอบนำตัวหารก็คือสี่คูณคำตอบเท่ากับตัวตั้งก็จะได้ว่า สี่คูณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เท่ากับ สี่พันหกร้อยหกสิบสี่ ข้อเจ็ด หกพันสี่ร้อยสามสิบแปด หารหก วิธีทำตัวตั้ง หกพันสี่ร้อยสามสิบแปด ตัวหารหก หกคูณอะไรจะได้หก หกคูณหนึ่งเป็นหก หกลบหกเหลือ ศูนย์ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลขสี่ หกคูณอะไรไม่เกินสี่ก็คือ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่ลบศูนย์เหลือ สี่ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลขสาม หกคูณอะไรไม่เกินสี่สิบสาม หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบ หกคูณหกเป็นสามสิบหก หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองก็จะได้ว่า หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองนับต่อไปถึงสี่สิบสามค่ะสี่สิบสองแล้วสี่สิบสามเหลือ หนึ่งลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลขแปด หกคูณอะไรจะได้สิบแปด หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสามเป็นสิบแปด สิบแปดลบสิบแปดเหลือ ศูนย์ได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบสามตอบ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ตรวจคำตอบนำตัวหารคูณคำตอบเท่ากับตัวตั้งได้ว่า หกคูณ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เท่ากับ หกพันสี่ร้อยสามสิบแปด ข้อแปด หกพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หารด้วยเก้า วิธีทำตัวตั้ง หกพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ตัวหารเก้า นำเก้าหารหกไม่ได้นะคะต่อไปดูเก้าหารหกสิบเก้าค่ะเก้าคูณอะไรไม่เกินหกสิบเก้า เก้าคูณหนึ่งเป็นเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด เก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า เก้าคูณหกเป็นห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดเป็นหกสิบสาม ก็จะได้ว่า เก้า คูณ เจ็ด เป็น หกสิบสาม นับต่อไปให้ถึง หกสิบเก้า ค่ะ หกสิบสาม แล้ว หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เหลือ หก ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆ ก็คือเลข สี่ เก้า คูณอะไรไม่เกิน หกสิบสี่ เราสังเกตจากที่เราหารมาแล้วก็คือ เก้า คูณ เจ็ด เป็น หกสิบสาม นับต่อไปให้ถึง หกสิบสี่ หกสิบสาม แล้ว หกสิบสี่ เหลือ หนึ่ง ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆ ก็คือเลข แปด เก้า คูณอะไรไม่เกิน สิบแปด เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด สิบแปด ลบ สิบแปด เหลือ ศูนย์ ได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ตอบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง วิธีทำ อ้าว ตรวจคำตอบนะคะ นำตัวหาร คูณคำตอบ เท่ากับตัวตั้ง ก็จะได้ว่า เก้า คูณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เท่ากับ หกพันเก้าร้อยสี่สิบแปด อยากเก่งคณิต คิดถึงคุณครูผึ้ง